สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่กันในเกม 7 Days to Die นะครับ เกมนี้ผมจะทำเป็น EP ละ 1 วันนะครับ เพราะว่า แม่งยาวเหลือเกินนะ 1 วันในเกมเท่ากับ 1 ชั่วโมงในชีวิตจริงนะ โอ้โห ยาวชิบหาย เจอเนื้อดิบตรงนี้ ขอรูทของ อุ้ย อะไรวะเนี่ย ท่อน้ำ ว้าว my god ไปหาดูสถานที่อื่นกันเถิด ตอนนี้เราก็อยู่แต่ที่เดิม นี่ไงแผนที่มันค่อยๆเปิดไปจริงๆด้วย ผู้ตัดต้นไม้ได้ด้วย my god คือตอนนี้เราคราฟไอ้นี่ได้ด้วย เป็นไม้อะไรสักอย่างหนึ่ง แต่เรายังขาดกาวอยู่ มันมีแต่ของหายากๆอ่ะ โอ้ ไก่ไก่เจอไก่ เอาเหนื่อยละ อะไรวะ วิ่งแป๊บเดียวเอง เฮ้อไม่รอด ไม่รอด ไม่รอด มึงโดนเผาแน่ กระตาก ตายเลย ไม่รีบพูดมาก เฮ้อตอนนี้เราได้กระดูกมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเราจะครับ What กูว่ากูทุบมันเยอะอยู่นะ ทำไมมันมีแค่2อัน เฮ้ย นั่นตัวอะไร ซอมบี้นี่นา ฮ่าฮ่า อืออือ อืออือ อืออือตาย เฮ้ย ยังไม่ตาย ตีต่อ ตี จะตายไหมเนี่ย ฮ่าฮ่าตาย รู้สึกว่าซอมบี้เต็มเมืองเลยทีเดียว นี่เพิ่งวันที่1 10 โมง เราจะจบในวันพรุ่งนี้ ล็อกงั้นเหรอ เรายังไม่มีอาวุธเลยตอนนี้ หาของมาทำอาวุธด่วนเลย ด่วนมากก่อนจะมืด เฮ้ย กูตกใจหมดหาเอ้ย อือ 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 ตาย มีใครอยู่ไหมครับ ไม่น่ามี ไม่น่าถามด้วย เฮ้ย ตรงนี้มีให้รูทดีมาก อุ้ยเจออะไร เจอกระป๋องไอ้เวนป๋องอะไรวะเนี่ย แล้วก็เหล้า1 ขวด มีบันไดขึ้นชั้น2ด้วย ขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ โอ้ โอ้โห โอ้ มีอะไรบ้างเนี่ย มีซอมบี้ มีซอมบี้ไง ซอมบี้หรือจะสู้กับคนฮะ คนน่ะคือเทพเจ้าไอ้เวน ตาย นี่มันคือ โอ้ นี่ไง เราสามารถเข้าบ้านได้ ถ้าเราเข้าไปแล้วเราจะออกได้ไหม เอาวะ ในบ้านน่าจะเปิดออกได้ What ออกไม่ได้ เวนแล้วกู ช่างมัน เราหาของมาครับก่อน รู้สึกว่าเราจะต้องพังประตูอะ แต่เราไม่มีอุปกรณ์อะไรตอนนี้ เฮ้ย มาอยู่ทำไม ใครให้มึงอยู่เวน รู้สึกมันเยอะ มันเยอะ มีเสียงอะไรเดินข้างนอกอะเสียงอะไรวะ ซอมบี้ไงตามได้ เฮ้ยเฮ้ย ตายไป ตาย ทำไมเราพังนี่จบเลยนะเนี่ย เวลี่กูดเลยอะ โอเค มันเข้ามาแล้ว มันกำลังพังประตู ดีมากเราจะได้มีทางออก เฮ้ยไม้พังแล้วไปแล้ว บ๊ายบาย <laughs> ท่านมา เฮ้ย ชิปหายแล้วไง ชิปหายแล้วไง โอ้โหโอ้โหกูตาย See you again บ๊ายบาย บ๊ายบายกูตาย เกิดมาใหม่ ที่บ้านหลังเดิม เส้นทางของเราก็อีกยาวไกลสินะ มีไก่ด้วยกระตาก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  <laughs> โอเคเมื่อกี้รู้สึกว่าผมได้ กระดูกมาประมาณ4อันขาดอีกอันนึงเหรอวะ กระเป๋าใครเนี่ย โอ้โหใครมาทำกระเป๋าหล่นเอาไว้ตรงนี้ไก่มีไหมเนี่ยแถวนี้เจอซอมบี้แล้วก็เจอไก่ด้วย กระตาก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 ไปไหนแล้วจะไปนู่น เป็นละไก่ก็อยากได้ ไปก่อนแล้วกันไม่มีอาวุธหนีก่อน ก็คือตอนนี้ ผมได้กระดูกมา7 อัน คราฟได้อันหนึ่งกดคราฟยังไงวะอ๋อนี่เหรอกด W ก็ได้นี่วะ คราฟเสร็จแล้วเรามีมีดแล้ว มาที่ครับซอมบี้หรอ แต่รูดขยะก่อน ไม่มีหาเลยกระตาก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  เอ้า พอเป็นมีดแล้วแม่งไม่ตายเฉยเลยอะไรวะมานี่นะซิไอ้เจ้าซอมบี้ เฮ้อเจอซอมบี้หาอะไรไม่รู้ เสียงไม่โคตรน่าเกลียดเลย เฮ้ออย่ามาร้องเสียงแบบนี้ข้าไม่ชอบ player ไม่ใช่เป็นซอมบี้ว้าว สับไปที่หัว เราโดน กูเจ็บเจ็บ ตายละ ทำไมเราแล่เนื้อซอมบี้ไม่ได้เลยวะ ช่างมาเถอะงั้นนะ โอ้โห ไม้นี้โคตรแรงตีทีเดียวล้ม แต่มันกาก ในสับหัวขาดไปดีหวังว่าอยู่ชั้น2จะปลอดภัยหรือเปล่าอาจจะไม่ปลอดภัยอย่างที่เราคิดเฮ้ยนี่ไงผมเจอนี่ละครับดีครับดีเดี๋ยวดีเลยเว้ยเฮ้ยอ๋อมันต้องหารูทตามกองขยะ ก็ดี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 ขอเศษผ้าเมื่อกี้ได้ไหมเราได้มากี่อันวะเฮ้ยเราได้มาตั้ง3อันโอ้โห ชิวๆนี่วะขนนกอีกแล้วมีเยอะชิบหายเลยทำอะไรวะเนี่ย นี่เอาสิ ตายไปซิเฮ้ยรู้สึกว่าผมจะเจอกระสุนปืนโอ้โหเยอะเลยทีเดียวแล้วก็เจอโอ้โห โอ้โห นี่มันคลังแสงสมบัติชัดๆมีหมวกด้วยโอ้โห ดีดีดี ใครมันเอามาไว้วะ ขอบคุณหลายๆโอ้ นี่เป็นกางเกง โอ้ ครบชุดคลังแสงเจอยาด้วยดีมาก พาราเซตามอลกินยาเพิ่มเลือด ในทางนี้มีอะไรไม่มี โอเคตอนนี้ก็กำลังจะมืดนะ ซอมบี้น่าจะมาเยอะพอสมควรแหละตอนมืดเนี่ยแค่ตอนนี้มันอยู่ใต้ตีนเราโคตรเยอะเลยนะ เฮ้ยรู้สึกว่าผมเจอคลังแสงอีกแล้ว เป็นลูกกระสุนเฉยๆไม่มีอะไร เก็บไว้ก็ดีนะลูกกระสุน เผื่ออนาคตเราคราฟปืนเราต้องคราฟอยู่แล้วแหละเราควรไปบ้านอื่นหรืออยู่ตรงนี้ที่วะเนี่ยเสียวตายเหลือเกินอุตส่าห์มีของครบแล้วไม่อยากตายอ่ะ อันนี้เป็นกระเป๋าอะไรไม่รู้ว่าเฮ้ย มีขนม ซอมบี้เกมนี้มันฉลาดมาก แต่มันปีนมันได้ไม่ได้ดีปีนได้เราคงไม่มีที่อยู่ <laughs> ตอนนี้2 ทุ่มแล้วนะ2 ทุ่มแล้วแม่งยังไม่มืดเลยดูดิ ยังสว่างอยู่เลย รถมันสามารถรูทของได้เนี่ยว่ะทำไมเราไม่รูทมาวะตรงนู้นอ่ะโอ้ยเจอน้ำมันโคตรเยอะ อะไรอีเจ เฮ้อ เสียงตายไปโคตรอุบาทเลย ชิวๆ พอเรามีอาวุธแล้วมันก็ชิวๆนะ โอ้โหตายห่าแล้วไงไปแล้วไม่รู้แล้ว เราไปด่วนเลยจังหวะนี้สับตีนแตกกลับบ้านเดิมบ้านนั้นปลอดภัยที่สุดแล้ว โอเคคืนนี้เราคงต้องอยู่ตรงนี้แหละดูทรงแล้วแม่ง ถ้าออกไปไม่น่ารอดวะเฮ้ยมีเสียงเพลงด้วยวัด อะไรวะเนี่ย มีเสียงเพลงหรือมันจะปีนบันไดไม่เอานา ตอนนี้4 ทุ่มแล้ว ฟ้าแม่งเพิ่งจะมืดตัวดิ เกมโคตรสมจริงเลย หรือประเทศเขามันเป็นยังไงวะ ก็ไม่รู้อีกเช่นเคยอะครับ ผมเริ่มมีทนไม่ไหวกับไอ้ซอมบี้2ตัวนี้ละ ผมลงไปไฟแม่งเลย มาดิ2หรือ3วะ3ตัววะ ผมว่าไม่เอาละ เดี๋ยวตาย มันพยายามจะทำอะไรกันวะนะ มันจะพังบ้านเลย นี่ มึนผมรู้สึกว่ามันหมดแล้ว <laughs> มันหมดไปแล้ว เรามีก้อนหินแค่ก้อนเดียวไง ไม่งั้นก็น่าจะคราฟเพิ่มได้ ยิเก่งขนาดไหนกันวะ ฮะ ไอ้ซอมบี้ แต่มันมืดนี่แหละ ไม่อยากจะลงไปตีมึง มันมืด มันมืด นี่ไงมันปีน มันปีนแล้วมันก็ลงอ่ะ เฮ้ย มันปีนได้นี่หว่า มาปีนขึ้นมา ปีนขึ้นมา ไปไหนละ What ผมจะรอให้มันปีนมาแล้วกัน อย่างเงี้ย หนึ่งตัว อะไรพันเนี่ยฮะ เหมือนเสียงมันมาเป็นฝูงเลย ขึ้นชั้น3จังหวะนี้ เวนแล้วไง ชิปหายแล้วไง ชิปหายแล้วไง <laughs> ตก เอาวะ ตายเป็นตาย ตายไปหนึ่ง ยังไม่ตายนี่หว่า ไอ้หานี่ยังไม่ล้มเลิกภารกิจ รู้สึกว่าสแตมิน่าเราหมด ตายไปหนึ่ง ตายไปสอง เอ้ายังไม่ตาย ตีต่อ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็น bandage หรือเปล่า bandage ที่กากที่สุดมั้ง โอ้เป็นเตียงนอนเหรอ นอนได้ก็ไม่บอกกู อ๋อ เป็นจุด save มั้ง มา โอ้ไอหานี่กว่าจะตาย ตอนเอ้ยหมู หมู เฮ้ยหมูมันกัดเราด้วย เวรละ เวร <laughs> หาเอ้ยไม่น่าเลย